จงใช้ชีวิตและเลือกทุกอย่างด้วยตัวของนักเรียนเอง อย่าใช้ชีวิตอยู่บนลมปากของใคร นี่คือประโยคที่เฟรมบอกกับเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันที่เขาต้องเลือกและตัดสินใจ ในวันที่เขาจำเป็นต้องเลือกอนาคตของเขาค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ อภิชาติผาแดงค่ะ หรือเด็กๆทั่วไปเรียกกันว่าคุณพี่เฟรม อาจารย์พี่เฟรม หรือแม้กระทั่งแม่เฟรมค่ะ ทุกๆชื่อมันคือชื่อของดิฉันเองค่ะ เฟรมมี่เป็นหนึ่งในติวเตอร์ที่เป็น LGBTQ ที่เดินทางสอนเด็กทั่วประเทศในจังหวัดทุกๆ จังหวัดในภาคของเราในทุกๆ ภาคด้วยซ้ำค่ะ และที่สำคัญคือ 13 ปีที่แล้วค่ะ เมื่อย้อนกลับไปเฟรมมี่เคยเรียนอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทย ด้วยการสอบที่เรียกว่าการสอบ admission เฟรมมี่สอบเข้าที่นี่ค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะบอกว่า 4 ปีที่อยู่ที่นี่ มันช่วยสร้างภาพที่เป็นความทรงจำดีๆให้กับเฟรมมี่เป็นอย่างมาก และที่สำคัญคืออยากจะขอบคุณเพื่อนๆในเอกนะคะ เพื่อนๆในเอกทุกคน เพื่อนๆต่างสาขาต่างคณะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่พยายามบ่มเพาะสอนเฟรมมี่บรรยากาศในห้องเรียนในวันนั้นค่ะ มันส่งผลให้เฟรมมี่นำไปจัดการการเรียนการสอนในห้องเรียนของตัวเอง ให้เด็กมีความสุข ให้เด็กสนุกสนาน เกิดการเรียนรู้ที่สุด และที่ขาดไม่ได้ค่ะ เฟรมมี่อยากขอบคุณที่สุดคือหาดวอน หาดบางแสนค่ะ ร้านหมูกระทะเก้าอี้ไม้นะคะ ร้านนมทุกร้านค่ะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ป้าขายแมลงทอดและขายบาร์บีคิวทุกร้านค่ะ หุ่นเฟรมมี่มาวันนี้ได้ หุ่นเฟรมมี่มาวันนี้ได้ เพราะร้านทุกร้านเหล่านั้นจริง ๆ ค่ะ จุดเปลี่ยนของชีวิตเฟรมมี่เกิดขึ้นเมื่อตอนปี 3 ค่ะ ขออนุญาตกล่าวถึงบุคคลคนหนึ่งนะคะ ก็คือพี่หนุ่ยค่ะ พี่หนุ่ยเป็นคนปลุกปั้นเฟรมจากการเป็นนักศึกษาปี 3 สู่การเป็นติวเตอร์ เฟรมมี่ยังจำได้นะคะ ว่าโรงเรียนแรกที่เฟรมไปสอนชื่อโรงเรียนว่าอาจสามารถค่ะ โรงเรียนอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นโรงเรียนที่เฟรมสอนชั้นม.3 สอน9นาฬิกาค่ะ9โมงเช้าจนถึง4โมงเย็นวางไมค์ลงบนโต๊ะเมื่อสอนเสร็จ แน่นอนค่ะเด็กต่างจังหวัดพร้อมจะกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่ามีรถรับส่งมารอรับกลับบ้าน แต่มีเด็กหลายกลุ่มมากจำนวนนับร้อยคนค่ะ ที่เขาไม่ยอมกลับบ้าน เพราะเขารอที่จะถ่ายรูปกับเรา ขอลายเซ็นกับเราหนูเหมือนอั้มพัชราภาไหมครับวันนั้นที่สุดค่ะ และที่พีคสุดก็คือว่าหลังจากที่หนูสอนเสร็จ สิ่งที่จำเป็นที่สุดของการเป็นติวเตอร์ในสมัยนั้นคือเฟรมต้องนั่งรถทัวร์กลับมาที่มหาลัย และที่สำคัญคือเฟรมคิดกับตัวเองและบอกตัวเองอยู่เสมอว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันคือวันที่เราได้แสดงตัวตนจริง ๆ ออกมา การสอนแบบนี้แหละ การแต่งตัวแบบนี้แหละ การพูดแบบนี้แหละ คือสิ่งที่เฟรมมี่พยายามตามหามาตลอด และวันนั้นทำให้เฟรมมี่ค้นพบว่านี่แหละคือตัวตนของเรา และเฟรมมี่ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะจนกระทั่งขึ้นปี 3 ตลอดไปค่ะ ตอนเช้าเรียนที่มหาลัย ตอนเย็นไปขึ้นรถทัวร์ค่ะ ขอบคุณรถทัวร์ทุกคันนะคะ ขอบคุณรถทัวร์ทุกคันค่ะ ที่ทำให้เฟรมมี่ปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ขาดไม่ได้ค่ะคือ เมื่อเดินทางไปเสร็จสอนต่างจังหวัดเสร็จใช่ไหมคะเฟรมก็กลับมาเรียนต่อค่ะเรียนตอนเช้าตอนเย็นไปขึ้นรถทัวร์อีกค่ะไปอีกจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งเป็นแบบนี้ค่ะจนกระทั่งจบปี 4ไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าคนคนหนึ่งที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจะสามารถสร้างความภาคภูมิใจที่ตัวเองคาดหวังไว้ก่อนเข้ามหาลัยนั่นคือเฟรมจบมาด้วยการสอบ เฟรมจบมาด้วยสิ่งที่เฟรมคาดหวังที่สุดคือการได้เกียรตินิยมและวันนี้ค่ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเป็นของเฟรมแล้วค่ะ เฟรมภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะและชีวิตของการเป็นนักศึกษาก็จบลงและสิ้นสุดลงค่ะชีวิตของการเป็นติวเตอร์จึงเกิดขึ้น ติวเตอร์เป็นอาชีพแรกค่ะที่เฟรมมี่ทำตอนอยู่ปี 3และมันเกิดที่ปัจจุบันที่ยังทำอยู่ทุกวันนี้ อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณอาชีพนี้ที่ทำให้เฟรมมี่มีทุกวันนี้ได้ จากเด็กที่มาจากโรงเรียนขยายโอกาสคนหนึ่ง จากเด็กที่เป็นลูกชาวนาคนหนึ่ง เงินทุกบาทที่เฟรมจ่ายค่าเทอมและเรียนอยู่ทุกวันนี้มาจาก ชาวนาสองคนนั้นค่ะ ไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าคนคนหนึ่งจะมาถึงวันนี้ได้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มาจากโรงเรียนขยายโอกาส เฟรมมี่อยากขอบคุณอาชีพนี้มากนะคะที่สร้างเงินสร้างรายได้ มากพอที่เฟรมจะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ แต่นั่นคือสิ่งที่เฟรมมี่ประทับใจที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือนอกจากเงินที่ได้แล้วต้องยอมรับค่ะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพท้าทายมากสนุกมาก happy มากค่ะวันนี้อยู่ภาคเหนือพรุ่งนี้อยู่ภาคใต้วันต่อไปอยู่อีสานเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้ตลอดและที่สำคัญคือได้เจอเด็กๆที่มากหน้าหลายตาเก่งบ้างดื้อบ้างซนบ้างไม่เก่งบ้างเป็นเรื่องธรรมดามากนั่นคือสิ่งที่ท้าทายมากสำหรับการเป็นติวเตอร์นั่นคือ3ปีแรกที่เฟมมี่ทำแบบนี้ เล่ามาถึงตรงนี้ค่ะหลายคนก็คงสงสัยว่าเฮ้ยมันดีนี่ใช่ค่ะมันดีมากมันดีแบบ สุดๆของชีวิตของคนหนึ่งแล้วค่ะมันดีมากแต่ก็ต้องยอมรับค่ะในช่วงแรกๆของการเป็นติวเตอร์ประมาณปี 1 ปี 2 ปี 3 ของการเป็นติวเตอร์เนี่ยอาชีพแบบพวกเฟรมค่ะ ค่อนข้างถูกจำแนกและถูกแยกออกไปจากติวเตอร์ออกจากคุณครูทั่วๆไปเฟรมมี่ก็มาสงสัยนะคะว่าทำไมหลายครั้งถึงมีคำถามเกิดขึ้นกับพวกเราว่าพวกเราแตกต่างจากครูทั่วๆไป เฟรมก็เลยสงสัยว่าทำไมคำถามนี้จึงเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สอบใบประกอบวิชาชีพครูหรืออาจจะเป็นเพราะเฟรมไม่ได้เรียนวิชาชีพครูมาหรือเพราะว่าเฟรมไม่ได้จบครูมาหรือเปล่าคำถามนี้ยังแล่นอยู่ในหัวสมองเสมอนะคะเสมอและก็ยังหาคำตอบไม่ได้แต่ต้องยอมรับค่ะว่าเหนือกว่าคำถามเหล่านั้นเหนือกว่าสิ่งที่คนถามก็คือว่า เราจะติวไปทำไมเราติวไปเพื่ออะไร ครูในโรงเรียนติวไม่ได้เหรอนี่คือคำถามที่เกิดขึ้น แน่นอนค่ะสิ่งที่เฟรมมี่ขึ้นสไลด์ให้ตอนนี้คือ ถ้าติวทำไมติวเพื่ออะไรคำตอบเนี้ยเดี๋ยวเฟรมจะกลับมาตอบนะคะแต่เฟรมอยากจะถามทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ค่ะทุกท่านนะคะว่าถ้าทุกท่าน เป็นผู้อำนวยการเป็นรองผู้อำนวยการค่ะหรือแม้กระทั่งเป็นฝ่ายวิชาการท่านมีสิทธิ์ในการเลือก ติวเตอร์หน้าใหม่ย้ำนะครับว่าติวเตอร์หน้าใหม่เพื่อไปสอนเด็กๆของพวกท่านพวกท่านจะเลือกติวเตอร์จากคุณสมบัติข้อไหนคะเฟรมมี choice ให้เลือกค่ะ choice แรกค่ะคือเพศหญิงเพศชายหรือ เพศหญิงเพศชายหรือ LGBTQ 2 ค่ะสถาบันการศึกษาและ 3 ค่ะหน้าตาและบุคลิก หลายคนในที่นี้คงตอบได้นะคะถ้าเลือกเพศหลายคนคงจะเลือกเพศที่เป็น LGBTQ เพราะความสามารถของกลุ่มเหล่านี้ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้สามารถ control สอนเด็กๆให้เกิดความรู้ความเข้าใจได้มากแต่ไม่ได้หมายความว่าเพศธรรมดาทำไม่ได้นะคะทำได้เหมือนกันค่ะแต่นี่คือพรสวรรค์ที่ LGBT มี เรื่องของเพศไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาชีพติวเตอร์เลยค่ะอาชีพนี้ได้รับการยอมรับไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน แต่สิ่งที่เป็นปัญหาและเกิดเยอะที่สุดในช่วงแรกๆของการที่เฟรมอยู่ในวงการนี้นั่นคือสถาบันการศึกษาต่างหากค่ะหลายครั้งมากเลยนะคะ ที่เฟรมเคยเจอกับปัญหานี้ ถ้าคุณเป็นติวเตอร์ที่จบจากสถาบันอันดับ1หรือ 1-5 ในประเทศนี้ค่ะคุณจะได้รับการยกย่องและการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะแต่ถ้าคุณเป็นแค่ติวเตอร์ที่จบ ทั่วๆไปสถาบันทั่วไปค่ะคุณคือคนธรรมดาทั่วๆไปเฟรมี่ไม่ได้พูดเวอร์ไปนะคะนี่คือสิ่งที่เจอมาตลอด มีปีหนึ่งค่ะ เฟรมี่เคยสอนโรงเรียนนี้และทุกอย่างโอเคมากแต่ปีถัดมาเฟรมี่กลับไม่ได้งานของโรงเรียนนี้เลยเกิดคำถามว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ได้คำตอบจาก organize คนที่จ้างงานค่ะเขาบอกว่าประวัติการศึกษาของเราถูกวางขนาบข้างกับประวัติการศึกษาของอีกคนนึงเรามีคู่แข่งค่ะและแน่นอนค่ะเฟรมี่ไม่ได้งานเหตุผลมันชัดเจนค่ะเพราะเฟรมมาจากสถาบันการศึกษาที่ไม่ใช่1ใน5แต่ต้องยอมรับค่ะว่า ปัญหานี้เป็นสิ่งที่เฟรมมี่เจอในช่วงปี 1 ปี 2 ปี 3 ของการเป็นติวเตอร์แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เฟรมมี่ท้อแล้วรู้ไหมคะทุกวันนี้ค่ะประวัติการศึกษาที่ส่งไปให้ทุกๆโรงเรียนไม่ถูกหยิบขึ้นมามองว่าคุณจบจากที่ไหนเพราะเขาพิจารณาจากความสามารถวันนี้เฟรมมี่ต้องยอมรับค่ะว่ามาถึงจุดนี้ได้มาถึงวันนี้ได้เพราะความสามารถของคนคนนั้นค่ะนั่นหมายความว่าความสามารถและความมีประสิทธิภาพของติวเตอร์ต่างหากที่เป็นสิ่งที่โรงเรียนต้องการ และที่สำคัญคือเฟรมี่มาถึงวันนี้ได้ต้องยอมรับนะคะว่าสิ่งที่มาถึงวันนี้ได้เพราะเฟรมี่พัฒนาตัวเองย้ำว่า ความสามารถที่ได้มาไม่ได้ว่าเก่งมากค่ะไม่ได้ว่าโอ้แบบคือที่สุดค่ะแต่เฟรมี่คิดว่าการที่ทำดีที่สุดแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่มีคุณภาพและวันนี้เฟรมี่มาถึงวันนี้ได้เพราะสิ่งหนึ่งคือ 3C นี้ค่ะ 3C นี้เป็นสิ่งที่เฟรมี่คิดเองทำเองและปรับปรุงตัวเองไปพร้อมกับมัน C แรกค่ะ C Content Content เราต้องเป๊ะค่ะทุกวิชาที่สอนเราต้องปังค่ะและที่สำคัญคือ Control เราต้องเลิศเราต้องสามารถควบคุมห้องเรียนของเราให้เด็กตั้งใจเรียนเด็กต้องไม่หลับเด็กต้องไม่เล่นมือถือแล้วคิดดูสิคะว่าเสียงของเฟรมี่จะมีใครกล้าหลับไหมคะน้อยมากค่ะแทบจะขนลุกนะคะ พีคสุดค่ะ นอกจากความเป๊ะความปังแล้ว ความ creativity คือความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการเรียนการสอน ให้ห้องเรียนของเรามีกิจกรรมที่โอเคมาก เรื่องไหนยากเราต้องจัดเนื้อหานั้นให้ง่ายที่สุด เพื่อเด็กจะได้เกิดการเรียนรู้ที่ดีที่สุด และเฟมี่ก็ใช้กระบวนการนี้นะคะในการพัฒนาตัวเอง จนมาถึงวันนี้ค่ะ เฟมี่ใช้สิ่งนี้จนย่างมาถึง9ถึงปีที่ 9 วันนี้ค่ะเฟมี่มาถึงจุดนี้ได้ ต้องขอบคุณ 3 สิ่งนี้ที่บอกให้ตัวเองพัฒนาตามเขาอยู่เสมอ และแน่นอนค่ะ ย้อนกลับไปสู่คำถามแรก ๆ ที่หลายคนถามว่า ผู้ปกครองเดินมาถามเลยค่ะ ติวเพื่ออะไรทำไมเราต้องติว ครูในโรงเรียนติวไม่ได้เหรอ ทุกคนคะ ขอถามจริงๆนะคะ เราส่งบุตรหลานเข้าไปเรียนในโรงเรียน จุดประสงค์หลักค่ะ เด็กสอบอนุบาล เรียนจบแล้วใช่ไหมคะเข้าอนุบาลได้แล้ว เรียนจบสอบเข้าประถมค่ะ จบประถมสอบเข้ามัธยมค่ะ จบมัธยมสอบเข้ามหาลัยค่ะ จบมหาวิทยาลัยสอบเข้าเป็นราชการเป็นตำรวจ ทุกๆ วงจรชีวิตของเด็กๆต้องสอบค่ะ เด็กทุกคนถูกใช้ข้อสอบ 1 ชุด เพื่อวัดศักยภาพของคนนับแสน ถูกต้องไหมคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ และที่สำคัญคือเด็กทุกคนต้องสอบ เขาต้องมาสอบแข่งกันเองค่ะ แล้วถามว่าเด็กกลุ่มไหนจะเป็นเด็กกลุ่มที่ได้คะแนนเยอะที่สุด แน่นอนค่ะ หลายคนในที่นี้ตอบได้เลยค่ะ เด็กเก่งบ้าง เด็กฉลาดบ้าง เด็กห้อง EP บ้าง เด็กห้องกิฟบ้าง ถูกต้องค่ะ เด็กทั่วไปก็มีโอกาสสอบติดนะคะ แต่ถ้ายิ่งเขาเป็นเด็กที่ได้เรียนในสถาบันกวดวิชา เขายิ่งมีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่เคยได้เรียนซะด้วยซ้ำค่ะ ไม่ได้พูดเวอร์ไปนะคะ นี่คือเรื่องจริงค่ะ และที่สำคัญทำไมเด็กต้องพึ่งสถาบันกวดวิชา ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้การสอบจะเปลี่ยนไปอีกแล้วค่ะ อีก 2 ปีข้างหน้าเราจะเปลี่ยนการสอบค่ะ เด็กทุกวันนี้โดยเฉพาะสายวิทย์สอบนับวิชาไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันเยอะมาก เรียนเคมีมา 16 เล่ม เรียนเคมีมาเยอะมากค่ะ ออกบทละ 1 ข้อ เด็กต้องอ่านตรงไหนคะ เด็กไม่สามารถรู้ได้ค่ะ เด็กจึงต้องไปพึ่งสถาบันกวดวิชา แล้วรู้ไหมคะ เด็กที่มีโอกาสทำข้อสอบได้เยอะ คะแนนได้เยอะๆ ก็คือเด็กที่เคยติวมาก่อน เขามีคนคอยไกด์ให้ค่ะ ว่าตรงไหนต้องอ่าน ตรงไหนต้องให้ความสำคัญ นั่นคือเด็กที่ได้ติวนะคะ แต่เด็กที่เป็นตาสีตาสาต้องยอมรับค่ะ ว่าเขาไม่มีโอกาสนั้น นั่นหมายความว่าโอกาสในการสอบเข้ามหาลัย ไม่มีความเท่าเทียมแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่เฟมี่เจอมา และที่สำคัญคือทุกคนคิดถูกค่ะว่าครูทั่วไปติวได้ไหมติวได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าบางครั้งสิ่งที่เราเรียนมามันคือเน้นจำมันคือเน้นให้เราจดค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าข้อสอบออกแบบประยุกต์ นั่นหมายความว่าการเรียนในห้องเรียนช่วยเขาได้จริงหรือเปล่า เฟมี่เจอปัญหานี้มานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ และวันนี้ค่ะ มันจึงเป็นตัวสรุปให้รู้ว่าหลายคนหลายครั้งมากค่ะ ที่คนทุกคนพยายามตีตราให้พวกเราว่า extra แบบพวกหนู หรือติวเตอร์ทุกๆคน หรือโดยเฉพาะตัวหนูเองนี่แหละค่ะ คือตัวประกอบของการศึกษา เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า extra ในวงการการละคร extra คือตัวประกอบค่ะ ใช่ค่ะ แต่วันนี้เฟรมคิดว่าเราสมควรพูดใหม่แล้วค่ะติวเตอร์ไม่ใช่ตัวประกอบการศึกษาค่ะ แต่ติวเตอร์คือส่วนหนึ่งของการศึกษาไปแล้ว วันนี้ค่ะต้องยอมรับนะคะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเฟมมี่หรือว่าเส้นทางของการเป็นติวเตอร์เฟมมี่จะจบสิ้นสุดวันไหนไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจค่ะแต่สิ่งที่อยากจะบอกที่สุดก็คือว่า เฟมมี่รู้ค่ะว่าสุดท้ายแล้วเด็กๆทุกคนต้องสอบไม่สอบไม่ได้ค่ะเขาต้องสอบแข่งขันกันหากเขาต้องเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่เขาปรารถนาแต่สิ่งที่พีคที่สุดก็คือว่า ถ้าวันหนึ่งเขาต้องสอบแต่เขาไม่มีโอกาส นั่นหมายความว่าเด็กที่มีโอกาสมากกว่าเขาต้องได้ สิ่งที่เด็กเหล่านั้นหวังมากกว่าเด็กที่ไม่เคยอะไรมาก่อน เฟมี่เลยคิดว่าตัวเองค่ะเป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนขยายโอกาสจบขยายโอกาสมาก่อนค่ะแต่โอกาสไม่เคยถึงพวกหนูเลย หนูเข้าใจดีค่ะการเป็นเด็กที่ไม่เคยได้รับโอกาสมันเป็นอย่างไร ก็เลยจำเป็นจะต้องหาทางเพื่อหยิบยื่นอาวุธสักชิ้นหนึ่งให้กับกลุ่มเหล่านั้น ให้กับเด็กเหล่านั้นค่ะเห็นด้านบนไหมคะเด็กกลุ่มนี้คือเด็กชนเขาค่ะเด็กที่อยู่เป็นชนเผ่านะคะอยู่บนเขาเด็กกลุ่มเหล่านี้ค่ะ ไม่รับโอกาสค่ะไม่รู้กระทั่งว่าแกะเชื่อมโยงคืออะไร เด็กหลายคนนะคะต้องสอบแกะเชื่อมโยงค่ะแต่เขาไม่เคยได้ติวเพราะอย่าลืมว่าวิชานี้ไม่มีสอนในห้องเรียนค่ะแต่ทุกคนต้องสอบไม่สอบไม่ได้ค่ะเพราะทุกคณะต้องใช้คะแนนในการยื่น เฟรมเห็นปัญหานี้ค่ะก็เลยพยายามสร้างสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้กับเด็กเหล่านี้เฟรมสร้างกลุ่มหนึ่งขึ้นมาค่ะชื่อว่ากลุ่มแกะเชื่อมโยง by พี่เฟรมมี่เพื่อหยิบยื่นโอกาสให้เขาและสร้างเพจเพจหนึ่งค่ะชื่อว่าเทยติวไทยขึ้นมาเทยก็คือกระเทยนะคะย่อมาจากกระเทยค่ะติวไทยเฟรมสร้างกลุ่มนี้และเพจนี้ขึ้นมาเพื่อส่งต่อเรื่องราวส่งต่อข้อสอบต่างๆที่เขาสมควรจะได้รับ เป้าหมายของเฟรมค่ะไม่ใช่การที่ทำให้เขาสอบติดมหาลัยเป้าหมายของเฟรมไม่ใช่การที่ทำให้เขา ได้คณะที่เขาปรารถนาเป้าหมายของเฟรมไม่ใช่เงินค่ะและเป้าหมายของเฟรมไม่ใช่ชื่อเสียงค่ะแต่เป้าหมายของเฟรมคือการให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาสมควรจะได้นั่นคือโอกาสเพราะเฟรมรู้ดีค่ะว่าการไม่รับโอกาสมันเป็นยังไง เขาสมควรได้รับโอกาสเหมือนที่เฟรมเคยได้รับโอกาสจากพี่นุ้ยเพราะถ้าไม่มีพี่นุ้ยในวันนั้นก็คงไม่มีเฟรมในวันนี้ อยากจะขอบคุณมากๆนะคะและกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาถามว่าฟรีไหมฟรีค่ะเก็บแพงสุดคือ1 บาท ค่าธรรมเนียมที่ไปจ่ายเซเว่นนะคะ12 บาทนะคะแพงกว่าค่าคอร์สเรียนนะคะ กลุ่มนี้มีขึ้นมาจากประโยคนึงของน้องคนหนึ่งค่ะประโยคนี้มันทำให้เฟรมมี่เปิดกลุ่มนี้ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณกลุ่มพี่เฟรมนะคะที่ทำให้หนูทำแกะเชื่อมโยงได้โดยการเริ่มต้นจากศูนย์ไม่รู้อะไรเลยค่ะไม่มีเวลาติว1 อาทิตย์แค่นั้นเองค่ะ แกะเชื่อมโยงเป็นยังไงหนูไม่รู้จักค่ะหนูดูคลิปพื้นฐานไว้เฟรมและค่อยๆย้อนดูคลิปต่อไปเรื่อยทำให้หนูเริ่มเข้าใจขอบคุณกลุ่มติวดีๆจากพี่เฟรมนะคะ ที่ทำให้เด็กต่างจังหวัดและอยู่นอกเมืองคนหนึ่งมีความรู้โดยที่ไม่มีเงินก็สามารถเรียนได้ขอบคุณโอกาสดีๆในวันนั้นที่รับหนูเข้ากลุ่มขอบคุณมากๆนะคะ ประโยคนี้ค่ะคำพูดนี้จากน้องคนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้หนูยังเปิดกลุ่มนี้ต่อไป และอยากจะมอบโอกาสให้เขาต่อไป และที่สำคัญคือเฟรมไม่รู้ค่ะว่าเส้นทางชีวิตของการเป็นเอ็กซ์ต้าหรือตัวประกอบการศึกษาของเฟรมจะสิ้นสุดลงวันไหน แต่เฟรมคิดว่าการวัดค่าและประเมินคนจากสถาบันการศึกษา หรือจากเพศ มันสมควรดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าคะ และเฟรมไม่รู้ค่ะว่าเส้นทางของการเป็นตัวประกอบจะจบลงวันไหนกันแน่ เฟรมคิดว่าคำว่าเพศ ความสามารถของคนค่ะ ไม่สามารถเอามาวัดคุณภาพเอาใหม่นะคะ ความสามารถของคนไม่ควรถูกวัดด้วยเพศฉันใด สถาบันการศึกษาก็ไม่ควรนำถูกมาแบ่งคุณภาพของคนฉันนั้น สุดท้ายค่ะ ถ้าเราต้องการครูที่มีคุณภาพ เพื่อให้เขาพัฒนาเด็กได้อย่างจริงจัง ถ้าเราต้องการครูที่สามารถพัฒนาพลังของแผ่นดินให้ได้จริงๆเฟรมคิดว่าเพศกับสถาบันการศึกษา ไม่สมควรเอามาวัด ประสิทธิภาพของคน ให้มันจบนะคะ ให้มันจบที่รุ่นเรากับคำที่บอกว่าตุ๊ดไม่สามารถเป็นครูได้เพราะจำไว้นะคะ ตุ๊ดคือพลังของแผ่นดินค่ะ ขอบคุณค่ะ